แต่พอมันตามมา มันเขามาดูปั๊บ รังต่ออีก
ยินออกแล้วมือออกแล้ว เร่งไฟใช่ไหมเนี่ย
สวัสดียามค่ำคืนพี่น้องครับ วันนี้เรามาที่บ้านพานผลครับผม
ครับผมยินดีต้อนรับ
โนนสูงเนาะ
สู่โนนสูงซิตี้ โนนสูงนะครับ นครราชสีมาโนนสูงครับบ้านเกิดผมเองนะบ้านท่ากระทุ่มตำบลหลุมเขาอำเภอโนนสูงครับ
วันนี้เรามาเป็นหมอปลาสักวันเนาะ
ครับเขาเรียกว่าอะไรนะ
หน่วยกำจัดต่อ
กำจัดต่อที่ศาลพระภูมินี่
ใช่ครับนู่นรังอย่างใหญ่อยู่
ไม่ได้มาพังศาล มาเอาต่อครับ
<laughs> รังนี้กับรังขนาดกลางครับนี่นู่นครับ
ต่อขึ้นศาลแล้ว
รังขนาดกลาง แต่ว่ารังนี้ใช้วิธีจุกครับเพราะว่าเผาสารไม่ได้หรอกเดี๋ยวจะ ละเมิดสารอีก ทีมงานเราก็เหมือนเดิมแหละครับพานไก่ครับผมไก่ก็น่ากินครับกับพานผลครับ
สวัสดีครับ
วันนี้จุกเอาเนาะพานเนาะ นึกว่ามีสองรังแต่รังนั้นคงจะไม่ไหวครับรังนี้น่าจะได้อยู่ ตอนนี้กำลังดู รังข้างๆ จะมีรูเพิ่มไหม ดูรอบๆครับ รูน้อยๆครับตอนนี้ รูไม่ใหญ่หรอกถือว่า น่าจะจบงานได้ง่ายอยู่ครับ อาจจะเตรียมการสักครู่ครับ วันนี้เราก็มากับทีมงาน เสียแม็กครับผมนี่ครับทีมงานเสียแม็ก มีช่องด้วยใช่ไหมครับเสียแม็ก
ครับ
ชื่ออะไรครับ
แม็กนะครับฝากติดตามด้วยนะครับผม
เอฟฟ้าเนาะ
เอฟฟ้าครับ
ฝากติดตามด้วยครับผม ไปเดี๋ยวเราเตรียมการเราก็ไปทำการจุกกันเลยครับพานไก่ครับกำลังเอาน้ำมันใส่ทำดี อีกสักครู่
อีกสักครู่ได้เจอกันแน่
เวียนเยี่ยมนะพัน
แล้ว ดูมันใหญ่มันดูมันหน่อย
กับ ระยะได้ประมาณนึงนะ แล้วค่อยไปฉีกออก
ยังไงกันหมายถึงว่าจะวิ่งใครแต่ละคนจะวิ่งไปทางไหน จะวิ่งชนกันนะ
ฝั่งนนกำลังปรึกษากันอยู่เกี่ยวยังไงดีวะ
จะวิ่งชนกันนะ
อย่าไปวิ่งจุเอ้ยวิ่งอย่าไปวิ่งชนต้นกล้วยเด้อ
ขาเด้อ
แล้วถือไม้ไปทำไม
อ่ะพร้อมย่างพร้อมย่างพร้อมย่าง เอาลุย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  ปั๊บมันนะครับผมเรียบร้อยครับ เอาเป่าเข้าไป อื้อนั่น
นี่กระถาแรง
อื้อนั่นโอ้หมดแตกเลยนั่น
ไก่อุดเลยนะครับ
บีบน้ำมันใส่หัวเลยไหม
มาดูใกล้ๆตรงนี้ มันก็ไม่ยากแล้วก็ต้องมีอุดนั่นแหละแต่มันมีตัวนึงอ่ะมีหนวดอยู่น่ะ นี่นะมีหนวดอยู่ตรงนี้
ฟังเสียงพี่น้องครับกึกกักกึกกักกึกกัก
นี่
อืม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 
นี่ได้วิ่ง เอาละครับความใจกำลังอุดนะครับ
เอาสำลีมาจากอันมาอุดตรงนี้
เสียงแล้วครับ
เริ่มบินแล้วเนาะ
นี่ใหม่วันที่สุด
เดี๋ยวฟ้าไปฟังเสียงไกลๆครับ เหนื่อย แมงเม่า
ตกใจแมงเม่า
ฟังเสียงไกล
ขอเลยละกันใจ
เฮ้ยไก่ตรงนั้นเนี่ย
นั่นนั่นนั่นโพนวด
นี่นี่นี่
ไหน
ๆนะน้ำมัน
เลี้ยงอะไรน่ะเลี้ยงเหมา
ไหน
เมามาด้าระเวงใหญ่ลิน
พอแล้วไกด์ไม่ต้องบีบไฟหรอก
โอ้เสียงแม่มันบินติด
ใช่ใช่
มันจะหนกมันจะหนก
เขาใช่บินมันนอกเขาไปทางเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแมงเหมา
อะไรไม่ใช่
ไปเร็ว
ไหนอยู่ไหนนู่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 นอยู่นู่น บีบไฟบีบไฟบีบไฟเออนั่นเออนั่น เสียงครับฟังเสียงด้วย
นะครับเสียงมัน
พอเลยล่ะ
ยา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 
อย่าดึง
ฟังเสียงนะครับจะวางงานอย่างเดียว
ดูทีมงานครับทีมงานเรากำลังถ่ายทำอยู่ อ๋อ
มันเป็นแต่อยากอะสุดแล้วแต่
อีกลังหนึ่งครับอยู่ข้างล่างนู่นครับ
รังโคตรใหญ่นะครับ
เนี่ยลังใหญ่มากเลย
โอ้ใหญ่จริง รังยังใหม่เลยพี่ รังยังไม่เก่าอะไรเลย
เนี่ย ครับ
โอ้ใหญ่จริงรังนี้
อู้ดูนะ ตรงไฟนะ ใหญ่ครับนะ เดี๋ยวเราต้องไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับ มีต่องานด้วยครับออกมาเฝ้านารู้ไว้ หลังนี้นะจะจุกเลยนะอยู่ไม่สูงครับนี่ อยู่ติดพื้นเลย ครับห่างจากพื้นนิดเดียว หลังนี้เราเปลี่ยนแผนครับผมเดี๋ยวหลังนี้เรา เผาเลยครับเพราะว่า ชาวบ้านกลัวครับผมเพราะว่าเราต้องกำจัดแม่มันออกด้วย บางพื้นที่เขาก็เอาไปเลี้ยงเนาะก็ยังว่าแหละครับคนชอบเนาะ พวกผมนี่มากำจัดอย่างเดียวครับ จะไม่ผ่าน หน่วยกำจัดต่อ
เผาครับเผาอย่างเดียว
วันนี้ เราจะเผาเหมือนเดิม
ครับ จัดการผมคนโง่ครับ
<laughs> อายกันรอเนาะ <laughs> เอาเดี๋ยวลุยกันครับผมสักครู่เดี๋ยวเตรียมการกันครับ หน่วยวางเพลิงเราครับ
จำนาไว้ด้วยครับ
จำนาไว้
พลิกใหม่ได้พลิกใหม่ได้
เออพลิกไหมหมุนหมุนใหม่หมุนใหม่
ใหม่ได้
นี่ก็ยืนอยู่เฉย
เอาช่วยกันเอา
เดี๋ยวมัน
ๆจะได้ทำมาหากินไหม
มันคือไก่หมุนนั่นนะ
หมุนนะพี่หมุนหมุนเออ
ใครจำหางไว้
ทีมงานนี่ฮะดูเจ้า หมุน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 
ฝนกำลังลงเม็ดครับ
มันน้ำฝาไว้
เราจะรีบ เรารีบเผา
เอานี่อีกเอานี่อีกเอานี่อีก
เยอะคือน้ำปลาเนาะ
เติม
บุญเติม
เปิดเอาเปิดเอา
ทีมงานครับทีมงานใหญ่ครับทีมงานนี่
มันอีกใส่เดียงมาเจ้านี่
งานนี้งานใหญ่
เอาเร็วๆครับ
ต้อง
ต้องลูกพี่
ทีมงานไปดูได้ที่เสียแม็ก
ไปเดี๋ยวมันจืดต่ำไปไม่ได้มา ว้าย
ต้องไปดูได้
เบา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 
ปลานะครับ
เบาเบาเบาไหลหมดแล้วเออนั่น
แม็ก คิดกันสนุกดี
พอยัง
จะมีพี่เหาะนี่แหละ
พอแล้วพอแล้ว
พอยัง
มีเซียนต่ำ
จักดิปล่อยปล่อย
เอาเมื่อนั่นแหละเอาเมื่อนั่นแหละ
ตลอดนะครับ
เอาเมื่อนั่นแหละ
ฮะ
เสียแม็ก
มันก็ชุ่มกันเลยเด้นี่
ชุ่มไปเลย
เทใส่คนจะได้ไหลลงปาก
ออกตัว
แต่เรื่องเอาต่อเนี่ยยังไม่เคยกันสักที แต่ผมว่าเดี๋ยวได้รู้วิธีแล้วผมว่าทีหลังไม่ต้องถึงมือ
เดี๋ยวเถอะนา
เดี๋ยวให้เซียนเหยาะที่นี่
ผมแล้วนี่
จับเหนียวมัด
เอ้ ย
จับเหนียวมัด
พิษถูกลังขานะ
เฮ้ยพี่หยอกจะลองเลยไหมล่ะ
ขนาดเขาเก็บไปรอเลยย้อนต่อเนี่ย
ลองเลยไหมล่ะลังแรกไหม
เดี๋ยวฉันจะตีให้
ดูงานไปก่อนเนาะดูงานไปก่อน
ดูงานก่อน
ดูงานไปก่อน
ทีมงานกำลังเตรียมตัวครับไป
เอาทำไงเราทีนี่
เอาใครถือคนนั้นเป็นคนเผา ใครถือเป็นคนเผาดิ
ใช่นะ
เอายาวเลยกันนี่
ไหนอยาก
มันไม่ใช่หรอกนะ
ไหนอยากคล้องเอาไว้คอเลยตอนนี้
เออ เอา
นี่จะดีนี่
ไป เดี๋ยวเราลุยกันครับ
มาเดี๋ยวเอาไปเช็คมาอีกตัวไหน
มีลงน้ำเลย
อย่าปิดไฟด้วยเพราะว่าถ้าเผานี่มันนั่นเลย
ไปเร็วโอ้โห
ปิดไฟหน่อยกันนะพี่น้องมันเวลามันออกมาบิน
กี่ตัวไปแล้ว
ดิ่งเข้าหาไฟเลยดิ
เข้าไปอีก
ใช่ดิ่งเข้าหาไฟเลย
ลอยครับ
รังใหญ่ได้
จะเหลือซะ
มายืนจับเลยมา
พี่เนาะเอาเลย
จับดูพี่เนาะจับใหม่แล้ว
ไม่ต้องกลัว
ลงน้ำถ่ายืนด้วยคือไหม
โอ้ย
โน่โน่โน่เปิดใหญ่
ที่ไปแค่นี้แหละครับ
ไม่รู้จะกลัวไงแล้วครับนั่น
ครับเดี๋ยวมัน
นี่ลังมันยังไม่แตกออกนะนี่ถ้าลังแตกเดี๋ยวบินว่อนนี่
ทะลุออกมา ไหนน้ำมันละไก่ไก่เอาน้ำมันขวดนั้นมาดู
โอเคเดี๋ยวดูครับ
นู่นน่ะนู่นน่ะเอาขวดนั่นน่ะมา
เดี๋ยวถ่ายไว้กับวิธีการ
ไม่แล้วเด้อ เรียบร้อยดี
เอาแล้วครับ
โอ้ยกูเห็นออกล่ะ
แต่จี้ไปเด้อพี่เด้ออย่าเอาออกอย่าเปลวไฟออกจากรังมันเด้อ
เซียนเหยาะกำลังฝึกวิชานะครับ
ไปแล้วเอาแล้วเฮ้ยบินออกแล้วบินออกแล้วเฮ้ย
โอ้ย
เล่งไฟใช่ไหมน่ะ
ไป ไม่มีอะไรใหม่แล้วตรงนั้นมีแต่ปุ่มพุงดอก
เอาแล้วครับ
เอาเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามัน
ตรงนี้ก็ไปไม่ได้พี่น้องมันมีบ่อี
ม ตัวหนอนมากแค่ไหน
เปิดจุกชื้นจะได้วิ่งไม่วิ่งชนกัน
เพื่อไว้เนาะผมไปแก้นู่นก่อน
เออเอานี่
คุณก่อนได้
โอ้โหพอแล้วพี่มาจุ่มน้ำเลย
เดี๋ยวเอาไปจุดซุ่มอยู่ข้างบนก่อน
เดี๋ยวนู่นน่ะ นู่นน่ะ
เออเอา
เดี๋ยววางไว้ก่อน
ทำไมล่ะ
นู่นน่ะก็นู่นน่ะบินยัง
มาไม่นี่แหละ
ช่างมันเหือขวดอันนี้มาเจ็บปนี่เหรอ
นี่ ฮะ ดูกันจะใช่ครับผม
โอ้ใหญ่คัก
อุ้ยดู
เด็กพี่ลือ
เต็มอัญญะเลย
ละไหน
อ๋อเดี๋ยวสักครู่
เอ๊ะ
ทำไมยังหลงเลอะ
พุงดอ
น้ำ
นั่น
ใครจะมาหอบโอ้
เอาออกยังนี่
ร้อนเลยพี่นี่
เดี๋ยวมันหล่นน่ะเดี๋ยวเผาตรงนี้ก่อนมันที่หงึบงับหงึบงับ
เอาขามหัวไปเลย ไม่มีแล้วพี่
นะเอาออกยังออกเนาะ
ครับ
เอาขามที่ไปจุด
เอาเลาะเลยพานโอ้เต็มเลยพี่ ไม่ล่างไม่ล่างพี่ล่างนี่ สวยสวยสวย อ่านเกมพิษเลยล่างนี่
ไม่ล่างก็บุญใช่ไหม
ครับ น่าจะเป็นบนแหละ
ไม่สวยก็ ไม่สวยเหมือนคนเข้าบ้านหรอก
แม่นไหมน่ะ
แต่ไปเหาะได้หอบขึ้น
ได้เลยแล้ว
เอ้ย
ใส่ก็ดีไป
ฟันจะได้ยกขึ้นไปแบบง่ายๆเลย
ถ้าหอบต้องไปหายามาแก้หอบอีก
โอ้ยอีกเด้อเบื่อแต่เนาะมุกฮาๆนี่ มุกแบบฝืดๆ
พาเพื่อนเครียดดิ
เงินดี
พาเพื่อนเครียดละ
สายต่ออย่ามาดราม่ากับผมเด้อผมคือหน่วยกำจัดครับไม่ใช่ว่าหน่วยเอามาเลี้ยง
ไกลกันง่ายแต่เนาะ
เพราะว่าพวกผมนี่คือกำจัดอย่างเดียวเขาให้มากำจัดก็คือกำจัดครับฟังดีๆเด้อคำว่ากำจัดครับ ไม่ใช่เอาไปเลี้ยง
เครียดกับคนที่เขามาดราม่าเรื่องเผานี่
เออ
โอ้ยไม่เหลือเลย
ระวังรุดนะพัน นักบ่ มา ได้ไหม
ได้เยอะได้เยอะ
ได้ไหมพัน ติดอะไรอีกข้างใน
เขาบอกให้เอาถาดเหงากระมังเจ้ะ
เบลอได้เหมือนกันครับได้เหมือนกัน
ทุกก็รู้จักว่าถาดว่ากระมังเนอะ
กระมังกันน้อยยิ่งอ่ะ ไม่กระมังน้อยกว่านะ
เดี๋ยว มันเป็นพลาสติกเว้ย พลาสติกนี่เศษ
ไม่ได้ไม่เป็นไรดอกเดี๋ยวให้พานไก่อุ้มไปเลย ให้พี่เนาะอุ้มไปก็ได้ เมื่อเราพาน
ปิดแค่นั้นเลยดิ
กิ่งบนกิ่งบน
จะรั่วเนี่ย
น้ำปักมือน่ะ
ติดเลย
เห็นติดมานี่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 ไก่มานี่
ปิดไหน
แล้วจะยกขึ้นเนาะ
เนี่ยอยู่ตรงหัวขั้วมันมาดูนะ
ให้พี่ยอดถือเลยครับป้าน พี่ยอดจะถือถนัด
อุ้ยนั่นร่วงแล้วนึงไปก่อนเลย
ไอ้ลวก
พี่ผล
นั่นแหละเสีย
กระมังมาเก็บใส่หน่อยครับ
โอ้ระวังไฟเลยพี่
โอ้โหตัวอ่อนเต็มดีไปแล้วครับนุ่น เงาะไปแล้ว อู้ใหญ่ครับเนาะรังนี้เนาะ ขึ้นมาแล้วครับผมโอ้โหดูกันชัดๆอีกทีนึงครับ โอ้ ใหญ่จริง นี่ครับฝีมือพี่ยอครับเผาครับนี่ <laughs> ไอเครดิตด้วยนะไปเดี๋ยวเราไปดูอีกรังนึงครับรังนั้นนาจีหยุดบินแล้ว
เอาไว้ตรงไหน
เดี๋ยวทีมงานนนสูงไปแกะครับผม
เอา
แหมตัวโยกเขาไปดับเกี่ยมเลย
เดี๋ยวพวกเราก็
ต้อง ทำอย่างงี้ไง
มาดูแล้วก็ค่อยไปยามเบ็ดครับ
ไอ้ตั้มก่อไฟ
โอ้โห
ก่อไฟนี่ดิ
เดี๋ยวไปดูรังนั่นก่อนเถอะ
เอาก็ล้างนั่นก็ล้างนี่มาแล้วเนาะ
ใหญ่มาก ใหญ่จริงครับ
ก่อไฟรอพอดีดิ
แกะรอเลยก็ได้ครับ
เอา
ไอตัวแม่มันก็ทอดอร่อยด้วย
แม่ตัวหนู
ครับ
ตัวแม่มันทอดอร่อยเหมือนตั๊กตงเลย
หมอ
มังไงนะพี่
ครับ
นี่ครับโอ้โหดู
ไหน ตัวโยกบอกว่า แม่มันเนี่ย
จะแม่เกียมันเลยทอด
ว่าแม่แกนี่สุดยอดเลยนะ
อร่อยเหมือนตั๊กตงเลย
แกะออกแล้วก็เคาะครับ
ลอง
เอาน้ำหวานไปรีดให้
เลาะออกก็เคลียร์ข้างหน้านี่ก็เคาะปุ๊บก่อนเลย
อร่อยเองอันนี้เองไม่ได้ซุปน้ำมันเลยเหม็นกินน้ำมันเลยเนี่ยกินได้เลย
แม่ตัวหนู
มาถึงอีกหนึ่งลังแล้วครับลังที่เราจุกไว้เป็นไงพานละมีเสียงบินยัง
ต้องใส่น้ำมันเพิ่มไหม
นะ
มันก็เดินอยู่
เอาน้ำมันใส่เพิ่มไหมล่ะ
หัว
น้ำมันใส่ฟังเสียงดูไหม
มันไม่นั่นแล้ว เดี๋ยวเราแกะเราหนังเอาไอ้นั่นดิเอา
ลังนี้มีอาถรรพ์ไหมครับพานครับ
ยังไงจะทำสารเขาเสียหาย
เอา ไอ้นั่นออกเลยเอาน้ำมันขีดน้ำมันหมดยัง
เอาน้ำมันฉีดมาได้
ไหนพันผมดูข้างในนะครับ แม่มัน โอ้เมา เมา <laughs> เมาแล้ว
มาพี่ นี่
เจาะเลยไหมโอ้ยนอกแล้วผ่านเลย นอกแล้ว นอกแล้ว นี่คอนปอนไหม
เดี๋ยวมันจะไปฟ้องนี่ต่อไปฟ้องศาลนี่
โอ้ขนาดอยู่กับศาลนั่นเนี่ยนะ จะไปฟ้องได้อีกล่ะ <laughs> นี่เขาเรียกว่าสิงศาลแล้วนี่ พันไก่ลองดูว่ามีแม่ไหมจะได้บีบน้ำมันใส่ ไม่น่ามีหรอกเนาะ
นี่ก็นั่น
ลองครับ
ไอ้แม่มันจะอยู่นี่
ตัดเค้กแล้วครับตัดเค้กแล้วโอ้นอกแล้วพันเลย
กำลังจะฝืน
ใช่กำลังจะฝืน
กำลังจะฝืนนะส่งน้ำมันฉีดไปไหมล่ะ
เคลียร์แมวมาขีดไปเลย
เอากองมานี่แหละพันเดี๋ยวไปเอาบันไดออก
เอาไหม
เอาไงล่ะ
ชามดิ
ชามก็ว่าชามไม่เอาไอ้นั่น
ไอ้นั่นเลยแหละ เราขีดในนี้ก็ได้นี่ครับ
มันช่างอยู่เนี่ย
อุ้ยเปี้ยเลยเดี๋ยวพี่น้องมาต่อยัง
โอ้โหเอาพันนั้นเดี๋ยวก็ไป
เอาถึงนั่นเลยอย่างนี้นี่ใส่
พันไก่เอาน้ำมันฉีดเข้าไปเลย
เริ่มจะฝืนแล้ว
ไม่ถูกลังแล้ว
มันนาน
แต่มันก็ตึงอยู่แล้ว
ออกมา
ทิ้งไว้นานหมด
ยังจะเอาไปถอดไหมล่ะ
โอ้น้ำมันใส่รถ
เอาไปทิ้งไว้ร้อนเด้อเสีย แล้วเช้าไปเอาไปทิ้ง วางไว้หน้าบ้านผมก่อน
ให้มันฟื้นก่อนเนาะ
มันทำอะไรอยู่เนาะ
นี่นะเบาตานี่นะเห็นไหมตัดหรือ่ยัง
นี นะ
ตอดอีก
เกอสมพรดิสมพรปากดิ
เอาโอ่งมังกรมังกรไปไหนนี่น่ะ
ครับ
ใหญ่ถึงมือลูกพี่ใหญ่นะวะ
อยากเห็นนะอยากเห็นนะ
หวานผลจัดการแล้วครับ
เอาเด้อแล้วก็ไปจัดการกันเอา
เฮ้ยพี่อย่าเคลียร์ลงไปนู่นวะ พี่เคลียร์ใส่ฐานวะ
มันบ่ได้แล้วมันก็ว่ามันมันคุมทางบ่ได้นะ
เออนั่นเออนั่น
ทิศทางอุ้ยยังล่ะขอโทษด้วยครับ
โอ้ยมากระโดด
มากระโดด
กระโดด
ขนาดมายังเอาไม่อยู่
มีตัวไหน
มาดีดนี่ ไม่ใช่มากระโดดมาดีด
ตัวอ่อนยังสวยดื้อ ไม่รู้เห็นจิตจับตรงไหนเลยอุ้ยได้ละแผ่นนึงนะ ได้ละแผ่นนึงนะ
จับเอาไรซะเว้ย
นั่นเลยผมกลัวโดนอยู่ เอาดิเอาดิปึ๊บเอาละเฮ้ยนั่นบิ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 น
เออคาถาดี
โอเคระวังมือด้วย
คิดได้เนาะมูวินนี่
โอ้
ยังงามไหม
เดี๋ยวที่มัน
กำลังน่ะเนาะกำลังใส่เลย
เดี๋ยวจะไม่อร่อย
เดี๋ยวผมเอาไปใส่เบ็ด
<laughs> โอ้
ของราคา
เดี๋ยวราคาเป็นพันไปใส่เลยนี่พัน
เอาเด้อไก่จับเอา ระวังระวัง
ก็จับเมียมันนั่นไปไรหนู
โอ้
มีอยู่ข้างในตรงนี้เกิน
โหเต็มเอียดเลย
เนาะกระตีน
อย่างสวยอ่ะพันไก่
ระวังเด้อ
นี่ดิ
ด้านนู้นเราเป็นไง
บ้านนี้ก็เต็มเปี้ยคือเก่าเลยพี่
เองเอาลวงมันออกก่อนไงเราเองก็จะฉีดน้ำมันเลย โอ้โหเขาไปอยู่ข้างในเลยไหม
นี่มีดยาวๆไหมล่ะอู้นี่
ร่างใหญ่เลยนะ
เอาด้วยนี่
มีถาดมาใส่อีกไหม
ขาดนี่
วางไปฝั่งนี้ก็ได้ครับ
โจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะเอาถาดมาอีกดูโจ๊ะ
เอาออกไม่ได้ไหม
มีไหม
ผ่ากลางเลย
เดี๋ยวเอาก็นี่ก็ได้โจ๊ะ
ผมผ่ากลางให้ละโอเคมันเอาออกไม่ได้เนาะตรงนี้ดิ
มีตัวระวังตัวนะ
ยอมเสียตัวอ่อน
ทำไมจับสาดว่า
บางตัว
ของแท้
เอาออกยังไงมันอยู่ข้างใน
โอ้โหเต็มเอียดเลยครับดูตัวด้วย
พี่ระวังมือเด้อตัวอ่อนยังสวยไหม
เปิดประตูแล้วพี่
เนาะมีประตู เอาได้ไหมพี่อ่ะ
เปิดเออนะ
โอ้โห
ประตูก่อน
มี
ดูนี่
ชั้นข้างในอยู่น่ะ
เต็มเอียดครับ ว้าวใจดี
ก็ได้เปิดหน้าต่างออกก็ได้นะ
เหาะกวกสาดเลย
วางตูดไล่มันนะพี่
อืม
อันนี้ผมไปช่วยอีกแรงครับ อุ้ย
เอออะไรตัวอ่อนผมทิ้งลงไปนะ
เอานี่มาใส่นี่
เอานี่หาชามอะไร
เอาเลยครับเปลี่ยนเหาะ
เอาหยา
ว้าว ว้าวไหลเราฝั่งนั้นนะ โอ้
โอ้ย ได้ช็อตเลยโจะ
เออ
ไปใส่แล้วล่ะ
ฮะ
ไปใส่แล้วตัวกี่นี่
กินแล้วกำลังเอาต่ออยู่
แป๊บนึงเด้อวันนี้
เอาละครับกำลัง
อู้มันโยกได้เละหมดเลย
เหาะกำลัง
เออ
กำลังช่วยกันซุ่มหัวเอาต่อ
เอา
อุ้ยอุ้ยก็มือนะพี่เนี่ยมันติดอยู่กับมือ
อุ้ย
ออกหน้าต่างมันแคบอะเนาะไม่ต้องออก
เฮ้ยเสียงบึงบึงบึง เสียงบึงบึง
มีแต่ยูทูบเบอร์นะรอๆด้วยเนี่ย
เสียงบึงบึงนี่ตัวไหนบึง
นี่ดิ มาอย่าจะพาออกก่อนแล้วค่อยเข้าไหม
เอาหมดแล้วครับที่นี่ เอาหมดแล้วก็ที่นี่ก็ ระดมฉีดน้ำมันใส่ให้ทั่วเลย ชั้นบน โอเคครับ
มีดาดฟ้าอีก
มีจำป่าอีก
ข้างล่าง
นี่ลงไปแต่ไกลเนาะจะดูโอ้ย
เดี๋ยวกดเคสเลยเหรอ อ้าวหมดแล้ว
ด้วย
ตายไหมนี่ตัวนี้ ไม่ตายไหมเหรอ
เดี๋ยวเอายกไปเลยครับเอา
โจ๊ะ
ไปเดี๋ยวไปกำจัดให้มันสิ้นซากครับ
หาได้อีกแก
อ่ะ เดี๋ยวจะได้ กำจัดในสิ้นซากครับภารกิจก็ถือว่าสำเร็จ ลุล่วงไปด้วยดี
เอ้ย
อุ้ย อ่ะ เดี๋ยวไปดูผลงาน อีกทีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
ยาดิ
นี่ก็เสร็จสิ้นภารกิจครับผม เอาละทีมงานเราก็เริ่มแกะตัวอ่อนแล้วครับ โอ้โห
เยอะครับ
นี่ตัวอ้วน
มันช่วยกันช่วยกันไล่มันจะบนลำเองนี่
ๆอ่ะช่วยกันครับผม
เขาแล้ว
ยักพี่กูถือ
หนีดูหมาหนีก่อนนี้
เอาพอแล้วมันก็กินนั่น
หนี
เดี๋ยวทางงานเองไปยามเบ็ดเนาะไก่เนาะไปเดี๋ยวจะดึก3 ทุ่มหรอ
ใช่ ไป โอ้ หลังจากที่เราตีต่อมาครับ ทำกับเขาครับคันนี้พยายามเบ็ดมาเดี๋ยวก็ กลับมาถึงกับทีมงานเราก็แยกย้ายกันไปหมดแล้วครับ <laughs> รอบนี้ก็ยี
จับเบิด
พานไก่ เอ้า เอ้าทำหน้าทำตาที่จำแต่
อุ้ยลืมอีก
โอ
ใส่ทีหลังเลย
้ เอา
เม่นไม่น้อยเนาะ
ไม่ใช่จะทำให้มันเป็นลาบซะบ้านนี่นะ
เอาใส่ลงไป
เอา บดที่ใส่ก็ใส่เลยเนาะโอ้ย
ใส่เลยเลย สายมอไม่ทัน
เขานี่
จ้ะเดี๋ยวนะ ผัดกะเพราต่อหน่อยนะเนาะ
โอ้ขึ้นได้ครับ
เอาเสร็จแล้ว โอ้ตายแล้วห้องกับบ่ชิม
มันจริง
เมียมึงขัก
เชื่อฝีมือนี่เชื่อฝีมือเชื่อฝีมือกันบ้าง
โอ้ โห
เชื่อฝีมือกันบ้าง
โอ้
เอาไม่ต้องชิมครับผมนะ
เอาละ
เออ
ยกขึ้นโต๊ะเลย
มากิน
รอ
พัดต่อหมาอ้วนของพานไก่ครับผม
เฮ้ยอย่าดูถูกกันนะ
น่าอร่อยอยู่นะน่าอร่อยอยู่แอด
เออ
ใช่ได้อยู่ใช่อยู่ติดรสชาติก็
ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวมาลุ้นกัน
หน่วยกล้าตุยของเรา เสียแม็กครับลองดูครับฝีมือพานไก่แล้วก็บอกพวกผมได้ จะได้ตัดสินใจว่าได้ถูกว่าจะกินต่อหรือจะไม่กินต่อ
หน่วยกล้าตายใช่ไหม
ฝากกันไปตามตรงเด้อไม่ต้อง
เนี่ย
เอาใจเด้อ
เอาความจริงเลยเด้อ
เอาความจริงเด้อ
ขอลองกินก่อนเลย
เออเอาลองดู
มันยังร้อนอยู่เด้ยังร้อนอยู่เด้
นะครับ
เอาละ
ร้อนนี่
เอาละเดี๋ยวมารอลุ้นครับ
เป่าก่อนเป่าก่อนเดี๋ยวอย่าสวนนะ
เดี๋ยวลิ้นไปรับรู้รสชาติอีก
เดี๋ยวอย่าสวน
เฮ้ยเอาความจริงนะเอาความจริงเลย
เฮ้ยเอาความจริงเอาความจริงไม่ต้องหลอกเอาความจริงเลย
ได้อยู่ได้อยู่
อ๋อโอเค
เออได้อยู่นี่
แสดงว่า
ได้อยู่
ไม่ต้องหมาอ้วนใช่ไหม
ดูปลาไหลเด็ดสันหลังปลีหมดเลย
เอ อไอ้สองตัวนี่รออยู่ครับตะกี้นี่แต่บอกว่าไม่ได้นี่ยังไงก็อ้วนแท้แน่นอนนะ
เกิน อันนี้ดูกลับอันนี้เกิน
ได้เวลาสวยแล้วครับผม
ช่วย
เป็นไงครับลูกพี่ครับ
ได้อยู่ครับ
ต้องผอืดผอมมันอะไรกินฝีมือพานไก่อ๋อ
ไม่สำลักครับผมสำลัก
สำลักความอร่อย
สำลักกับพอดีจังหวะสำลักพอดีเลย
เกือบไปเนาะ อืม
เดี๋ยวที่หาวัด
เอากันนะเลีย
อืม
จานละกัน
อื
เดี๋ยวที่หาวัดร้านไก่พัดเพชรไม่อร่อยไม่ใช่ครับสำลักจริงๆ
ม อืมเอา
หมาไม่อ้วนหรอก อร่อยเหมือนไอ้
เกือบไปเนาะ
ลาบปลาไก่หรอกนะ
ลาบผม
ลาบผมอีกตั้งหาก
หมาอ้วนเราเนี่ย
โอ้
ของเรามันหยุดบวชแล้ว
ฮะ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยครับผม
อร่อยจะหมา
ไก่ก็น่ากินครับผม
ครับผมครับผม
ลูกพี่ใหญ่ของเราครับ
หากินไก่นอกกันเนี่ย
ชีวิตง่ายๆสไตล์ลูกทุ่งครับผม แล้วก็เจ้าทินครับเสียแม็กครับผมฝากติดตามด้วยครับบ้านเสียแม็กเนาะในเพจครับผม คงจะได้เวลาอำลากันแล้วครับผม นี่ก็กินข้าวกินน้ำกันจะแยกย้ายกันไปหารับหานอนแล้วครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แหละครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ